ทุกคนใครมาแล้วครับผมเหมือนเดิมครับ มาใครที่ดูหน้าที่ก็ต้องทำยังไงนะ กดจิ้มหน้าจอวนกันไปให้ครบแสนครบล้านเลยใครจะส่งของขวัญรีบๆนะฮะพี่นินฮะ <laughs> คนเดียวเลยฮะ
พี่นินจา
พี่นินจ๋า
เอ้ยคุณเอ้ยนี่ไงพี่หมวยได้สร้อยเลยว่ะ
มาแล้ว
เอาเรื่อง
คุณไลฮาน่า
เอ้ยทางนี้ด้วยพี่
ไลฮาน่า
เฮ้ยอะไรวะ
เสียงนกกงเฮ้ย
อุ้ย
ไอชิคใครมาปั่นจักรยานตอนมืดๆอะไรครับเนี่ยดูดิให้ดู
ลูกพันโกดนี่
ปั่นจักรยานตอนมืดๆอะไรครับเนี่ย
โกรถพี่
โกรถโกรธไงโกรธกับไอ้นี่โกรธแบบว่าอารมณ์ไม่ดี
โอเค
ใช่เขาเป็นสับปะเหร่อหรือเปล่า
สับปะเลอพี่
เอ้ย
เรา
จะ AI แม่งจับ
เราอาจจะต้องเลี่ยงคำพูดนะ วันนี้เราด้านหลังคือต้นคริสต์มาสไทยแลนด์นะครับผมนะ
ใช่
มีสีสันหลากหลาย ให้ทุกคนได้เลือกรับชม
หมู่บ้านทาวน์โฮมวิลเลจ
อย่าเรียกอย่างอื่นนะเรียกว่าไอ้นี่นะครับ
เกี่ยวกาด
ต้นคริสต์มาส
โมโห
เฮ้ย
คุณไลฮาน่านะพี่หมวย
เฮ้ยไอ้นี่ของผมมานี่ว่ะ
ใช่
หลังจากไอเนี่ย
คุณปอยส่งอะไรมาวะ อุ้ย
เขาเห่าเต็ม
เขาส่งอะไรมา
รู้ปะ
ไม่รู้อะแล้ว
ไม่ได้มองด้วย
ขอบคุณมากครับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยปากการังเนี่ยคุณไลฮาน่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
อุ้ยหมอชาบูพี่หมวยได้หมอชาบู
ไม่เดินแล้ว
ยังเดือด
โอเคนะคะเดี๋ยวให้หนุ่มๆเดินนะ
ใช่วันนี้บอกเลยพี่หมวย ทุกคนจะไม่เห็น
เฮ้ยโนอาได้ทุเรียนทุเรียนเมืองนนท์
เฮ้ย
ทุเรียนเมือง
ทุเรียน
หมอนทุเรียนหมอนข้าง ทุเรียนหมอนข้าง
ไอ้นี่เปล่าทุเรียนนนท์ที่ดังๆอ่ะหมอน
เออ
บ่อนเงิน
หมอนทอง
ขอบคุณที่แก้ให้
จ้าวันนี้จะบอกว่าอะไรวะวันนี้จะไม่มีพี่หมวยอยู่ในไลฟ์เพราะว่าขึ้นชื่อว่า อะไร
ไม่เอาไม่
อ๋อไม่พูดพี่หมวยด้วยคนเดียว
เฮ้ยแล้วพี่อ๋อตกใจนึกว่ามันล้วงอะไรหน้าอะไร
แล้วช่วงนี้ยิ่งบินบ่อยด้วย
ไม่แล้วเขาก็อยู่ดีๆเขาก็ล้วงดื้อๆไม่บอกไม่กล่าวเอ้ยคุณไลฮาน่าขอบคุณครับของช็อป โอ้ยโนอะไรตุ๊กตา
ตาหมี
คุณเปีย
ใจสีชมพูดำ
คุณเปียอะไรขออาชีพไปขออะไรของกูเนี่ย
นี่เอาหลวงพาหลวงพ่ออะไรมาด้วยพี่
รบกวน
นี่เหรอช้างกับหลวง
มั่วจัง
หลวงปู่คุย
ไม่ใช่ อันเนี้ย357
เอาล่ะ
คืออะไร
ได้เล่น
จากแลนด์เฮฮง
แล้วประเด็นคือ
เดียวสยาม
แล้วประเด็นคือพี่อ่ะให้พระไปธุดงค์ในภูเขาทำไม
พระแอบไปตั้งแคมป์แล้ว
พี่หมวยไม่ว่า
พูดเลยดีกว่า เพราะว่ากูรู้แหละว่าข้างหลังกล้องนี่แม่งคิดกันหมด
โอเคเดี๋ยวให้หนุ่มๆเดินนะคะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ไอ้เชี่ยถ้าบินกูไม่แปลกใจเลย เดี๋ยวรอเลย ถ้ามีเตือน ถ้าสมมติไลฟ์หายเดี๋ยวเปิดไลฟ์มาใหม่นะทุกคนนะ2 ทุ่ม standby ที่โนอานะทุกคนนะ
กูว่าแล้วไม่เห็นกล้องยกกล้องหนีเอ้ายกทำไมวะ
เอ้ย
โถพงพระหลงกันหมด
มาหน้ากล้องมั้งดิพี่
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
สปอนเซอร์ใหญ่
บอกอ่ะมาทุกคนใครเข้ามาแล้วกดจิ้มหน้าจอให้ครบแสนครบล้านเลยบอกเลยว่าไลฟ์สดล่าท้าผีไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใด คนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่เคยบังคับให้ใครเชื่อ ดูดูไปเถอะดีกว่าไม่มีอะไรดูนะครับนะ สถานที่วันนี้ก็คือ location ใหม่ด้วย วันนี้วันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม เดือนกรกฎาคม
เอ้ยช็อกได้ชาบู
ขอบคุณมากครับ
เอาเรื่องเอาเหลา
2566 นะฮะ
ขาดหมูนะ
เวลา 1 ทุ่ม 40 นะครับ
มีแต่หม้อไม่มีหมูอะ
นะ ไลฟ์สด
ส่งหมูเลย
มาแล้วอะข้างหลังเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ยข้างหลังเขา
มีเขย่าเว้ย
มา
มาทุกคน
มากันครบครับ คนที่ถามหาว่าหายไปไหนไปไหนนี่มากันครบหมดเลยฮะ
วันนี้ตึงอ่ะ วันนี้บอกเลย
เสียงสะท้อนใช่เหรออ่ะพร้อมกันหรือยังกดจิ้มหน้าจอก่อนแม่งยังไม่ครบแสนสักช่องเลยโถ
เออว่ะ
มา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 ให้เวลา2 นาทีจะไปเข้าห้องน้ำจะเอาขนมนมเนยมากินก็ผมให้เวลา2 นาที เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินยาวเลยคืนนี้มีกันแบบว่ายาวๆเลย บอกก่อนนะว่าสถานที่ตรงเนี้ยขออนุญาตถูกต้องตามเจ้าของสถานที่แล้วก็คนที่อยู่ที่นี่นะครับ ยังไงก็ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องเกรียนให้กำลังใจเราโดยการกดจิ้มหน้าจอดีกว่านะครับ ที่นี่กว้างมากหลายโซนนะฮะต้องบอกก่อนคืนนี้เราจะแบ่งกันตรงที่ว่ามันมีเป็นโซนเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่เราจะไปกันก็คือด้านหน้าจะเป็น
ฉายให้หน่อย
ต้นคริสต์มาสไทยแลนด์
โอเค
อันนี้คือโซนแรกของไลฟ์ใน TikTok
อันนี้โครงการอะไรครับ
โครงการGhost อาทิวิลเลจ
บาจัด
เดี๋ยวเราจะประเดิมกันตรงนี้บอกก่อนนะครับ ผมบอกแล้วว่าในสถานที่ที่ไหนที่เป็นวัดเป็นวาเนี่ย เราอะถามว่าอยากลบหลู่ไหมอยากแต่เราจะต้องให้เกียรติสถานที่ด้วย แล้วก็ให้เกียรติคนที่นอนอยู่ใน Ghost อาทิวิลเลจ
ข้างบนก่อนแล้วค่อยลงข้างล่าง
อาจจะพักผ่อนก็ได้นะ
อ่ะพี่คิดสภาพดิสมมตินะอ่ะสมมติเป็นบ้านคุณอะ
ให้เกียรติสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าสถานที่แรงครับวันนี้
ใช่อ่ะสมมติคุณนอนอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วกูไปแบบว่าเอ้ยมึงออกมาดิมึง
ใช่
ออกมาหากูเดี๋ยวอะไรมันเนี้ยมึงก็รำคาญถูกปะเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเขาเหมือนกันนะจ๊ะแต่เขาแค่อยู่คนละโลกกับเรา นะอ่ะพร้อมมาหรือยังถ้าพร้อมแล้วระหว่างดูเนี่ยใช้นิ้วของท่านเนี่ย5 นิ้วก็ได้ทีเดียวเลยกดจิ้มหน้าจอไป
ใช่
นะครับใครส่งของขวัญใครพิมพ์คอมเมนต์มาไม่ได้อ่านของใครขออภัยมาที่นี้เพราะว่าบอกเลยว่าไลฟ์กันอยู่ 7 ช่องทาง TikTok 5 เพจ 1 YouTube 1 นะครับเป็น 7 ช่องทาง ยังไงก็ขออภัยมาที่นี้เลยเดี๋ยวจะเริ่มเดินเลยดีกว่าไม่การเสียเวลา ได้ข่าวว่าที่นี่ผีดุ
ใช่
เพราะว่ามาถึงเนี่ยมีบรรดา FC ที่รู้จักพวกเราเนี่ย
ใช่
บอกเลยนะว่าโซนที่อีกโซนหนึ่งนะ
อุ้ยพี่หมวยได้คุณอีคิวขอบคุณครับ
คิวซังนะผมครับผมนะ
ได้ คิว
อะไรคืออะไร
ซึ่ง
หอยไม่ใช่เขาชื่อคุณอีคิวเขาชื่ออีคิวซังใช่เขาให้ไข่มุก
ขอบคุณมากครับมาพร้อมกันหรือยัง
อีคิวของฉันมาแล้ว ขอบคุณ
ส่งช่องเดียวไม่ได้นะ
ส่งช่องเดียวไม่เดิน
ช่องอะไรคุณอีคิวอะ
แบงค์
ครับพี่
ไอเบียร์แม่งไม่ค่อย
อ้าวแล้ว
ผู้ใหญ่นะทำไมฝากดูแลพ่อให้ดีด้วย
ไอเบียร์ดื้อเหรอ
ไปเข็นแล้วก็เอาพ่อตกรถอย่างนั้นได้ยังไงแล้ว
ไอเบียร์
คนก็เข้าใจผิดนึกว่าโอ้ยดูแลคุณพ่อ
อ๋อใช่ใช่ครับพี่หวายใช่ ใช่ใช่
เปล่าพี่อยาก
ใช่
พ่อได้หวาดเสียว
คือคนน่ะเห็นอีกภาพนึง
ใช่
แต่เรา
ย้อนไป
เราเห็นอีกภาพนึงเราก็ต้องบอกความจริง
รอในเพจดีกว่า
อะไรมาสะกิดกูเนี่ย
รอในเพจดีกว่า
ผมอยากให้พ่อแบบมีอารมณ์กีฬา extreme
เขาก็อยากย้อนวัยเป็นวัยรุ่นล่ะ
มึงสองคนนะทั้งคู่
นี่
ว่า
มาถูกวันด้วยวันพระวันโกนมากวันนี้แต่ไม่รู้อะดูพระจันทร์ดิ
เฮ้ยโอ้โห
พระจันทร์แบบทรงกฎเลยอะ
กด
นั่นแหละ
อันนี้
ไปโอเค
กูถามนิดนึงเหอะ
ว่าพี่
อันนี้เครื่องไลท์หรือแผงดาวเทียม
ไอ้นี่โซลาร์เซลล์
แผงรับดาวเทียม
ไปครับทุกคน ทาง TikTok ผมฝากกดหัวใจรัวๆไปเลยนะ ทางเพจทาง YouTube ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ทางเพจ600ท่านสวัสดีครับ ฝากแชร์รัวๆไป
มีใครคิดถึงยายป๊อปบ้าง ถ้าใครคิดถึงนะ ทุกคนขอคนดูเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปให้นะฮะ กลับไปแน่นอน
ไม่หรอกคือการที่เราไปแล้วทุกคนไม่ช่วยกันแชร์เราก็ไม่อยากไปนะเอาจริง
ขอประมาณ 8-9 พันก็ได้เราจะไปยายป๊อปให้
ตั้งแต่ผมเดินวัดวาอะไรอย่างนี้มาใช่ปะผมเพิ่งเคยเห็นแบบที่เฟี้ยวๆเลยนะที่แบบทรงแบบว่าสไตล์แบบว่าสากล modern เลยนี่ฮะดูดิดูสีดิ
ตึงจัด
เฟี้ยวที่สุดในบรรดาหมู่บ้านนี้
เฮ้ยสี
เขียวเหลืองแดง
เอาจัด
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะ
ตกใจไอ้ตรงต้นไม้ดิพี่ดูในภาพดิเหมือนสบายเลย
เออว่ะ
อันนี้เป็น ghost ที่แบบว่าสีแบบสีแต่งอะ
ใช่ครับ
ghost แต่ง
สำหรับใครที่มาไม่ทันนะอันนี้คือโครงการนะครับ
ghost แต่งไอพวกที่แบบว่าชอบแบบว่าเห็นอะไรแต่งมันจะบอกว่า ghost แต่งอ๋อนี่เส้นทางผ่านเหรอ
อุ้ยขอบคุณครับคุณไลฮาน่าให้ตัวโน้ต
อ๋อไม่ใช่คนนี้น่าจะสับปะ
อ๋อ
นั่นแหละ
สับปะรด
สับปะรดใช่
ไปทุกคนช่วยกันแชร์ครับทุกคน ฝากด้วยนะฝากด้วยนะครับ ขอคนแค่คนละ1แชร์ก็พอแล้วครับ ขอบคุณมากๆแล้วครับ
พยายามอย่าพลาด TikTok ครับเพราะบอกเลยว่าดูย้อนหลังไม่ได้นะ
ใช่
เห็นผีเห็นไปพร้อมๆกันกับพวกเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ได้ยินไปพร้อมๆกันเพราะที่นี่คือไลฟ์สดนะครับ
ใช่
ทางไหนต่อบัง
ไม่รู้ว่าก็ตรงไปก่อน
ไม่รู้ว่าทางมันอยู่
ตรงไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทางเข้าอ่ะโอ้โหพระจันทร์ตรงเลย
โอ้ ย
ไปทางไหนอะบัง
นี่แหละน่าจะตรงเข้าวันนี้แหละ
เข้าไหน
เข้าทางนี่เลยใช่ไหม
ใช่
สวัสดีครับโอ้โหเก้าอี้เหมือนมีคนเฝ้าอ่ะซื้อ
สวัสดีครับ
ใช่
ตั๋วหน่อยปะล่ะซื้อแบบว่าทางเข้าสวนสนุกอะไรประมาณนี้ผมขอ
เอ้ยเออทำไม จริงจริงๆมันมีคนเฝ้าเหรอ
ค่าเข้าเท่าไหร่ครับ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะ
เออแลกตั๋ว
แค่แลกตั๋วเข้าเฉยๆ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
แล้วมาอยู่ตรงสถานที่เก้าอี้ มีใครอยู่ไหมครับ
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย ทำไมหมามันหอนแปลกๆวะ ทำไมหอนแปลกๆวะ
วันนี้วันพระวันโกนปะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้แต่เดี๋ยวลองดูนี้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเห็นเต็มเต็ม
โอ้
กูเห็นเต็มเต็มตา
โอ้โอ้ยแล้วโอ้ยกลับเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
โอ้
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่มันกระเถิบข้างหลังได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่พี่เออใช่มันกระเถิบไปข้างหลังแต่มัน
มันเป็น feel เหมือนคนลุกอะ
คนใช่
ไอ้เหี้ย
พี่แสดงว่าที่ผมพูดไปบอกว่าเหมือนมีคนนั่งเฝ้า
มีสิทธิ์แน่นอนนัวไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตา
มัน ใครอะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แค่เริ่มนะเนี่ย
ไปช้าๆทุกคน
เออนี่แค่เริ่มนะ
ทุกคนครับไปช้าๆผมจะไม่รีบเดินกันนะผมจะไปกันช้า
ใช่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 
ๆเราจะไปกันแบบระวังครับ
อยู่ไหนนะนี่ไง
ทำไอ้เหี้ยแล้วมันไม่มีใคร
เฮ้ย ไม่มีใคร
เฮ้ยมันมีเก้าอี้โอ้โห
ใช่
ล่ม
อุ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้เชิด
เฮ้ยมึงมาบินอะไรตอนนี้ไอ้นกพิรีบ
โอ้ โห โหนพภาพ
เออ
อุ้ย อ้าว
เฮ้ยโอ้โหแล้วมันบินแบบ
แม่งบินชน โอ้โห
ได้จังหวะจัด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเคลียร์เรื่อง
เฮ้ยเคลียร์ก่อนเออ
เก้าอี้ก่อนครับเมื่อกี้เก้าอี้ลักษณะเหมือนมันอยู่ตรงนี้
ใช่เก้าอี้มันหนัก นั่น
ไม่รู้แหละ ใครนั่งกูนั่งต่อ
หาเรื่องจัด
อ้าวพี่ลองยืนหน้าข้างหน้าดิอารมณ์ประมาณว่าเหมือนแบบ
เออต้อนรับใช่ปะ
จะเข้าข้างในมีบัตรหรือยัง
มีบัตรหรือยัง
เออ
เฮียทุกคนเก้าอี้ร่วงต่อหน้าดิ
สวัสดีครับโอ้ยพี่บัง
ว่า
มีโซนนี้อีกนี่ว่า
ไหน
เฮ้ยอันนี้ล่มเหมือนแบบว่าล่มบวชนาคเลย
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะอุ้ยแต่คือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปช้าๆทุกคนพวกผมจะไปกันช้าๆทีละ step นะ
ใช่ใช่
เอ้ยเฮียแบงค์
ฉันมองไม่เห็น
เฮีย ตกใจ
สวัสดีครับ
ทุกคน ทาง TikTok กดหัวใจรัวๆไปนะครับ
ทำไมตั้งแต่ผมเข้ามาในวัดรู้สึกว่าร้อนวะพี่
พูดเป็นเล่นไปเราไม่ใช่คนดีสิ <laughs>
เฮ้ยทำไมช่องมีจีวรด้วย
ส่องได้ปะวะ
ไหน
ได้แหละ
ได้แหละมั้ง
ได้แหละมันไม่มีรูป
เออได้โอ้โหทุกคนพอพี่แบงค์ทักใช่ป่ะทำให้เรารู้เลยว่ามีหมดเลยเนี่ยมีช่องอ๋อโอ้โห
เออ เอ้ยนั่งไง
แต่ช่องนู้นมีรูป
อ๋อ รูปอยู่ตรงนู้น สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่น่าจะมีแหละ
เฮ้ยบัง
เฮ้ยอย่าให้เห็นรูปอย่าให้เห็นรูป
ว่า เฮ้ยโนอามีจีวรทุกอันเกือบทุกอันน่ะ
อ๋อไอ้นี่ไงอุ้ยพี่แล้วพี่จับอย่างนี้เลยเหรอ
เชี่ยแบงค์
จับหมดไม่สนข่าวของใคร
ไอ้นี่ไงเกาหลีไง
เฮ้ยใช่จีวรจริงๆ
จียอน
<laughs> จีวรเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงใส่สบง
ก็ส่งพลัง
เฮ้ยจริงว่ะ
จีวรจริงๆทุกคน
จีวรบ้าอะไรพี่
อะไร
ช็อป
เฮ้ยเด็กสร้างวันนี้
เด็กสร้างวัดนี่ โอ้โหนี่ทุกคนต้องทัวร์ลงนะนี่ขนาดไม่ได้ลบหลู่เลยเนี่ย
เออ
แบบว่าใส่แล้วแบบ
ใช่แบบโยกเลยแอบมองเธออุ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ดูดิ
หัวใจรัวๆนะครับ
ไม่ต้องไหวโอ้
TikTok ช่วยๆกันกดนะ
โหกินโอ้โหลืม
อะไร เอออย่าไปพูดอย่าไปพูดเดี๋ยวไปพูด
กินลืมจัด ลืมสังเกต
เดี๋ยว AI ไม่โอเค ไปทีละ step ลูดไป
สวัสดี AI หรือยัง AI ก่อน
AI ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ AI ครับ
AI ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ AI ถ้าคุณเห็น
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
บอกทีว่าไฟทางใช่ปะเนี่ยเห็นไฟอะไรอย่างเงี้ย
ทาง ทางแหละ
แปลก
ไฟทางไฟทาง
ตกใจหมดอะ
น่าจะไฟทางมันไกลๆนู่นเลย
ไปทุกคน
ไปต่อครับไปต่อที่นี่เอ้ยเหลือสองรูปเหลือสองรูปเหลือสองรูป
เฮ้ยรูป โอเคทุกคนถ้ามีมันถ้าอันไหนมี
สองรูปไม่เท่าไหร่อยากให้ส่องไอ้นี่มากเลยอะ
เฮ้ย ทำไมเอามาไว้เนี่ยเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆได้ปะเดี๋ยวกลัวเห็นรูปเขา
ใกล้ได้ใกล้ได้
อุ้ยมันก็เห็นอยู่ดีวะ
ไม่เป็นไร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 
ไม่ได้อุ้ย โอเคทุกคนครับถ้ามีรูปก็คือว่าผมจะข้ามไปเลยนะ
สวัสดีครับ
ใช่ เพราะว่าที่เนี่ยหลายโซนนะ
นี่
นี่ไงรูปเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้แบงค์
สายสิ้น
ตรงนี้มันไม่มีรูปตรงนี้ไม่มีรูปกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใจกันตกอุ้ยเฮ้ยมันสั่นบัง
เห็นปะ
เห็น
เฮ้ย ไปจากตรงนี้แหละไปจากนี้เถอะ
เฮ้ยแล้วหมามันเห่าใครอ่ะ
ไม่เคลียร์ก่อน มันล้มได้ไง
ลม อ๋อรู้แล้วลมได้ไงพี่ ที่เนี่ยชุมชนแออัด
เฮ้ยไม่ใช่ล้มถ้าล้มมันต้องล้มด้วย
พี่
ไอ้ที่มันก็ไม่มีอะไรนะเว้ย
เฮ้ยระวังนะระวังตกนะ ทุกคนนี่แค่เริ่มนะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บให้
ให้เขาเก็บให้เขา เชี่ยล้มต่อหน้าเลย
โคตรตึงว่าเป็นเล่นโอ้ทุกคนขอโทษแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว
หมาเห่า
ดนตรีไทยเหรอไม่ใช่
เฮ้ยเออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มาไงอ่ะ โอ้ยบังเฮ้ย
อย่าส่องนะอย่าส่องอย่า
เฮ้ย
ไม่ได้
ส่องอย่าส่อง
ไม่
นี่หว่า
อย่าอันตรายจัด
โอ้โห
ผมไม่รู้ว่าใครเห็นมั่งนะตะกี้จะการล้มต่อหน้าเลย
เนี่ยถ้าเมื่อกี้อันนี้ล้มอันนี้มันต้องล้มด้วย
เร็วไม่เท่าไหร่
มันอารมณ์อันเดียว
ล้มแล้วดอกไม้ยังกระดิกอ่ะ
เออ
ตัวอะไรเชื่อพี่
ไม่มี
มีทูบว่ะ
ทุกคนผมไม่อยากส่องให้เห็นเพราะว่ารูปเขาอยู่นะ
โอ้โหทุกคนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราออกไปเดินโซนข้างนอกด้วยป่ะ
ใช่ ได้นี่ออกลองไปทางนี้มันเผื่อมี
นี่ประตู
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ พยายามดูให้จบในคืนนี้บอกเลยเพราะมันมีจุดหนึ่งที่แบบ
พีค
ที่เนี่ย ทุกคนรู้หมด ว่าคืออะไร ไม่ใช่ตรงนี้นะอีกโซนหนึ่งโหมีหลายโซนมาก
ใช่
เขาบอกป่าช้าแรง
ครับ โอ้โหเฮียหลอนจัด
กว้างจริง
มันเขาเรียกอะไรนะพื้นที่ที่นี่เยอะมากทุกคน
เฮ้ยเสียงดนตรีไทยปะ
ใช่ ลั่นจัด
เขามีงานปะวะพี่
ทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนใส่ หู ฟัง ผมแนะนำให้ทุกคนใส่หูฟังครับ
แม่งพูดเป็นสตาร์
ไม่ต้องออกมาแจกของขวัญเด้อ
เฮ้ย กูเจอกวางเรนเดียวอ่ะ
ไม่ บอกว่าไม่ท้าทายเลยทำไมมึงจะให้กูเอายอดกด ถอดขึ้นมาเล่นหรือไง
มันไม่ได้นะจ๊ะ
กูบอกแล้วว่าที่นี่ให้เกียรติสถานที่
ใช่ ทุกคน
เราอ่ะอยากท้าแรงๆนะแต่ TikTok AI อ่ะมัน
ใช่
จะเตือนนะ
รอดูทางเพจดีกว่าครับทางเพจเนี่ยตึงแน่นอน ทุกคนอันไหนมีรูปผมจะข้ามไปเลยนะครับ
งั้นเราเดี๋ยวเรา spoil ทางเพจดีกว่าเราจะไปตรงไหน
ใช่
ไปตรงไอ้ตรงนั้นไหมเลาะแป๊บหนึ่ง
ได้
ศาลา
ได้
ใช่
ปะ
เพราะว่าตรงนี้ส่องอะไรเยอะไม่ค่อยได้ครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร
ใช่ ใช่
เดี๋ยวผมพาไปจุดที่ทุกคนต้องว้าวเลยเพราะว่าผมแม่งแบบ อารมณ์เหมือน วัดบ้านแกภาค 2อ่ะ
ใช่
feel นี้แหละ
สวัสดีครับ
อุ้ยเสียง มีเสียงอะไรวะ
แค่มองไกลๆเห็นปะเห็นสุดทางปะ
สุดทาง
นี่ที่เราจะไป
โอ้ยจะซูมไม่ได้สักอัน
ซูมไม่ได้สักอันไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปใกล้ๆเลยส่งกำลังใจกดจิ้มหน้าจอกดส่งของขวัญมาได้นะไป
ใช่
อยากให้ทุกคนติดตามจริงนะวันเนี้ย
ทันอยู่แหละ5 นาทีได้อยู่
ผมว่าวันนี้แรงยังไงก็แรง
ใช่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูแค่หน้าศาลานะแล้วเดี๋ยวตอน เข้าเพจโนอาเราจะเข้าศาลาแน่นอน
บอกก่อนว่ามันมีอีกเยอะนะป่าชงป่าช้านะใต้เมนนะทุกคน
ใช่ ใช่ คือ TikTok อะพวกผมพยายามเดินจะ safe นะทุกคนประมาณแบบ feel แบบสำรวจนะเพราะว่าไม่อยากทำอะไรที่แบบว่า AI มันจับแล้วโดนแบนกันอีก เข้าใจตามนี้นะครับทุกคน
ถ้าคนดูนะครับเกินประมาณ 6-7 พันนะเดี๋ยวผมเอา ใต้เมนมันจะมี ขี้กระดูกใช่ไหมคนที่เผาอ่ะ
ขี้เถ้า
ขี้เถ้าอ่ะเดี๋ยวป้ายตาเลยเขาว่าจะเห็นผี
ป่ะ ตึงว่า
มีเสียงงานจริงพี่
เฮ้ยงานวะ
เขามีมาหอรศพอะไรแถวนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
เนี่ยมาใกล้ๆดิ
เออว่ะ
นี่ฮะลองมันเข้าทางนี้ได้ป่าวพี่
ใช่
เราต้องลองก่อน
ลองไปดูกันลองไปดูลองไปดู เฮ้ยแล้วเสียงมาจากไหน บ้ามันจะมีเมื่อเย็นเรามาไม่มีงานอะไรเลยนะตอนที่เรามาถึงอะ
ไม่มันมีงานเลี้ยงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะโต๊ะจีนผีใช่ไหม
เฮ้ย
ที่เลี้ยงผีอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นได้หรือเปล่าเพราะตอนเย็นมันไม่มีไง
เออ
เข้าได้ปะโน
เฮ้ยได้ อุ้ย
อะไรอะ
นี่แหละทุกคน
เดี๋ยวเอางี้ส่องให้เห็นแค่นี้
ทุกคนนี่แหละ ที่อันนี้ไกลจากโกดอาจจะท้าทายได้
มา
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้ยเฮ้ยเห็นไม่หมดว่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
พี่งั้นเอาเข้าไปนิดนึงดีกว่าเข้าไป
ได้
ให้ดูว่าข้างในเป็นอะไร
นี่ขอไฟฉายหน่อย นี่ครับทุกคน
เฮ้ย
นี่ก็เดือดนี่ก็
พี่มีม่านว่ะ
เฮ้ยข้างบนมีลม
เฮ้ยไปซ้ายได้ปะเราเข้าไปนิดนึงอ่ะพี่เข้าไปนิดนึงให้ดู
ได้
ไม่เป็นไร
มา เชี่ยทุกคนศาลาเดือดจัด
เฮ้ยอย่างเงี้ยสิตี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ว่า
ศาลามีปะเนี่ย
ทำไม
ทำไมเขาปิดม่าน
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนมี
ใช่ไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เห็นข้างบนป่ะ
อย่าบอกนะว่าเพิ่งมีงานไป
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้างบนมี
เดี๋ยวทุกคนเขาปิดโอ๊ยมีว่ะ
เนี่ย เพิ่งมีงานแน่แบงค์
ไปเดินกรุงโกรธไหม
ไอ้เหี้ยเพิ่งมีงานไปครับทุกคนครับผมบอกให้เลย
ไม่คือประเด็นคือเขาปิดม่านไง
ใช่
เออน่าจะเพิ่งมีงานไป
เอาอีกแล้ว
ดูดิอันนี้ยังอยู่เลยอะ
ทุกคน เห็น
ทุกคนช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อย
ใช่
กดไลค์กดแชร์ไปหน่อย
โหเดือดแน่ดูดิดูม่านโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยคือโรงเขาอยู่บนสูงนะ เอาไงดีวะ
สตันเลยกู
เชี่ย
น่าจะเพิ่งมีงานไปโนอา
โอ้เพิ่งเพราะว่าเขาไม่น่าจะปิดแบบนี้ไง
ใช่
สวัสดีครับข้างในมีเจ้าของงานไหมครับ ไม่เสียงเงียบไปเลยวะ อุ้ย
เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
มีพระอยู่กลัวแล้วพี่
โอ้โห
ทุกคน
ได้ยินเหมือนเสียงโต๊ะขยับปะ
ใช่
ใช่เนี่ยแบบเนี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เออ
เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมม่านปิดแล้วแต่ข้างบนน่ะมี
เออ
ข้างบนน่ะมี
มีแน่ๆแหละ เฮ้ย
ตัวนี้เหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยพี่โต๊ะสองตัวนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ทุ่ม57โอเคเดี๋ยว2 ทุ่มทุกคนรู้นะ
กูไปไม่เป็นเลย
น่า
ข้างๆเลยน่าจะข้างๆวัด
จะสัปเหร่อลูกวัดอะไรเงี้ยเด็กพระเด็กวัด
ใช่
บอกเลยครับของจริงนะ
เอ้ย ไม่ใช่น่าจะเป็นงานข้างๆเพราะว่ามีคนร้องเพลง
เออ
เห็นแล้วแม่งไม่เลยค่ะพูดเลย
ไม่ว่าแต่พี่เลยผม3 คนก็จะไม่มีใครเดินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรวะ
โอ้ย ไอ้แบงค์ มึงกลับมาเคลียร์ก่อนมึงกลับมาเคลียร์กันก่อน
เฮ้ยมันล้มได้ไง
ทำไมมันล้มวะพี่
ไอ้เหี้ยแล้วมันหนักมากเลยนะน่ะ
เขาหน้ามืดแหละหน้าเลยทิ่ม
ไอ้เหี้ย
อย่าขนาดมีเสียงเพลงกลบบรรยากาศนะเนี่ยกูยังกลัวเลย
เออ
นี่โคตรหนักอะ
นั่งซื่อๆนั่งซื่อๆผู้ใดหน้ามืดเอายาดมกูไหม
<laughs>
นั่งซื่อๆอุ้ย
เออ คนมาร่วมงานปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วไงพอล้มปุ๊บขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
เอาไง
โอ้ยไง
เฮ้ย
พี่ผมว่าออกก่อนดีกว่าแขกพวกเราแม่งหน้ามืดกันหมดแล้ว
ของจริง ของจริง
ไอ้เหี้ย AI อย่ามาจับนะ กูไม่เกี่ยวนะ
ของจริง
โอเคพี่เดี๋ยวพวกผมถอยไป จุดเปิดรายการเนี่ยพี่
มึงคุยกับผีเองนะ AI อ่ะ เดี๋ยวกูออกก่อน
เฮ้ยโหพี่บังไม่กลัวเลยบังเนี่ย
<laughs> เหี้ย ทุกคนอุ้ย
เขาจะเลิกร้องเพลงกันกี่โมงวะ
น่าจะ หัวค่ำน่าจะไม่เกิน3 ทุ่มหรอกมั้ง
ทาง TikTok ช่วยคอมเมนต์เพจโนอาให้ผมทีนะ
ไอ้นี่ทางนี้ให้ ต้อง ทางไปเร็วครับไปเพจโนอาเลยฮะ
อ่ะใครไปแอปฟ้านะตัว F นะทุกคนแล้วพิมพ์คำว่า OR นะ เดี๋ยวผมเอาหน้าเพจให้ดูสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ
ทาง YouTube จ๋าช่วยคอมเมนต์เพจโนอาให้ผมหน่อย
ส่วนใครที่รู้ไปรอเลย
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ
ไป อ่ะพี่ดึงของผมกันเลย
เดี๋ยวไปตามที่เพจโนอานะครับ เดี๋ยวเปิดไลฟ์รอ
เพจโนอา
ไม่ระวัง แมนปัก
ดึงขึ้น
โอ๊ยโทษโทษโทษ
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เชี่ย
<laughs> ปะ
เดี๋ยวกล้องมัน ไปครับโนอาอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าต้องเดินไปด้วย เหี้ยพี่ตั้งแต่เราเปิดจาก ตรงเนี่ย
ตรงไหน
เดือดหมดเลยอะ ตรงโกดอะ
จริงเดือดจริง เฮ้ย
เก้าอี้ล้มเฮ้ยเก้าอี้ล้มมันล้มตั้งแต่ทางไอ้นี่แล้วดีกว่า
มีเสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ย ปะทุกคน ช่องทาง TikTok คอมเมนต์เพจโนอานะครับใครที่รู้ย้ายไปก่อนเลยแต่ถ้าใครไม่รู้รอสักครู่นะ
เลยฮะเดี๋ยวผมไปที่เปิดรายการก่อน พี่ไอ้เก้าอี้อ่ะมันล้มตั้งแต่ทางเข้าโกศแล้วอ่ะแล้วมันไปล้มอีกในโบสถ์อ่ะ
ว่า
เฮ้ยเขาตามเราปะวะ
อย่าตามเด้อ ตามเฉพาะตอนไลฟ์พอ
เคไลฟ์แล้วนะครับนะ
โอเคครับโอเค
โอเค
โอเคเปิดไลฟ์เลยนะทุกคนใครที่อยู่ใน TikTok นะหรือ YouTube หรือในเพจนะครับพิมพ์คำว่า No R นะครับ No R นะครับแล้วไปรอเลยครับตอนนี้เพจเปิดแล้วนะครับทุกคน
คนในศาลามีว่ะ
ตึงอะ
มีผมว่าเขาเลยปิดผ้าไว้อะเออ
ตึงบอกเลย
เดี๋ยวเราไปเปิดเลยปะล่ะ
ไอเบียร์อยู่ไหนเนี่ย เบียร์
บางรอที่ไอ้ฉันไปตาม
อ่ะทุกคน
เอาขากล้องมันนะแบงค์
เอาไปเลย
ไม่ขากล้องเราขากล้อง
รออยู่
TikTok อะบังถอดขาไว้ไง
ไปเลยครับเร็วๆด่วนๆด่วนๆไปที่โนอาเลยฮะทุกคนน่าจะรู้
โนอาฉันขอให้ YouTube ดูสัก10
ได้
วิทุกคนครับนี่นะ
วันอะไรอ่ะวันพระเหรอ
แคปแล้วไปเลยนะเดี๋ยวผมจะปิด YouTube แล้วนะผมจะลงไลฟ์ YouTube นะครับ
ไปเลยครับไปเลย
โอเค10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทุกคนไปเลย
ช่องพี่หมวยไปช่องไปที่โนอาเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดู ไปเลยครับ